Abu,
Yeah.
you have to go home today.
I don't want to go London. I want to stay in Thailand.
You don't want to go home. You want to stay in Thailand?
Yeah.
Why?
Because.
Because what, Abu? Do you love Thailand?
Yeah.
Oh, are you gonna miss it?
Yeah.
But we have to go back to London today.
Why?
Why? Because we have to go home.
No.
No?
No.
วันนี้ผมอยากจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังครับ เรื่องที่เห็นแล้วอาจจะทำให้หลายคนยิ้มได้ แต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะรู้สึกซาบซึ้งใจไปด้วย เป็นเรื่องราวของเด็กชายคนหนึ่งชื่ออาบู มาจากลอนดอนประเทศอังกฤษ ที่ทำให้เราได้เห็นว่าประเทศไทยมีเสน่ห์แค่ไหน จนแม้แต่เด็กเล็ก ๆ ก็ยังไม่อยากจากไป มันเกิดขึ้นที่สนามบิน บนบันไดเลื่อน ช่วงเวลาที่ต้องบอกลาประเทศไทย พ่อของอาบูถือกล้องอยู่ แล้วก็พูดกับลูกชายว่า อาบู วันนี้เราต้องกลับบ้านแล้วนะ แต่สิ่งที่ได้ยินกลับมาทำให้หลายคนต้องหยุดฟังเลยครับ อาบูตอบด้วยน้ำเสียงเศร้าๆ ที่แทบจะสะอึกไส้ว่า ผมไม่อยากกลับบ้าน ผมอยากอยู่ประเทศไทยต่อ พ่อก็ถามซ้ำไปมาด้วยความประหลาดใจว่า ลูกไม่อยากกลับบ้านเหรอ อยากอยู่ประเทศไทยต่อเหรอ อาบูตอบว่า ครับ เสียงสั่นเครือไปหมด พ่อถามว่าทำไมล่ะ อาบูพยายามจะอธิบาย เริ่มต้นด้วยคำว่าเพราะว่า แล้วก็หยุดไปคำพูดติดขัดในลำคอ ไม่รู้จะอธิบายยังไง พ่อถามต่อว่า เพราะอะไร อาบูรักประเทศไทยเหรอ เด็กน้อยตอบด้วยน้ำเสียงแน่วแน่ว่า ครับ พ่อยังถามอีกว่า ลูกจะคิดถึงที่นี่เหรอ อาบูพยายามตอบ แต่น้ำตาเริ่มคลอ เสียงสะอึกขึ้นมาแล้ว พูดไม่ออกแล้วจริง ๆ พ่อบอกว่าแต่เราต้องกลับลอนดอนวันนี้นะทำไมอ่ะ อาบูก็แค่ส่ายหน้า น้ำตาไหลพราก พูดว่า ไม่ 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 ภาพนี้ดูเรียบง่ายมากครับ แค่เด็กชายคนหนึ่งกับพ่อคุยกันบนบันไดเลื่อน แต่มันสะท้อนอะไรบางอย่างที่ลึกซึ้งมากกว่านั้น เด็กคนหนึ่งที่อายุยังน้อยที่ควรจะรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้กลับบ้าน กลับไปพบเพื่อนๆของเล่นห้องนอนของตัวเอง แต่เขากลับเลือกที่จะอยากอยู่ที่นี่ต่อที่ประเทศไทย ที่เขาใช้เวลาอยู่แค่ช่วงสั้นๆ แต่กลับทิ้งความประทับใจไว้มากมายขนาดนี้ คลิปนี้มีคนดูเยอะมาก และคอมเมนต์ล้นหลามเลยครับ คนไทยก็ดี คนต่างชาติก็ดี ต่างก็มีเรื่องราวของตัวเองที่อยากจะบอกเล่า บอกว่าพวกเขาก็เคยรู้สึกแบบเดียวกันกับอาบู แม้ว่าบางคนจะโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ตาม มีคนหนึ่งคอมเมนต์สั้นๆ แต่ได้ใจมากว่า ความเศร้าที่ต้องจากไทยมันเกิดขึ้นได้จริง ๆ แม้แต่กับเด็กด้วย บางคนอาจจะคิดว่านี่มันแค่เด็ก แค่ไม่อยากกลับไปเรียนหนังสือ แต่ถ้าดูจากน้ำตาและน้ำเสียงของเขา มันมีความหมายมากกว่านั้น ลอล่าคนหนึ่งเล่าเรื่องของเธอว่า ตอนอายุ ยี่สิบสาม ปีในปี สองพันสาม หลังจากเดินทางท่องเที่ยว สิบเก้า เดือน เธอก็พูดแบบเดียวกันเลย ตอนนี้เธอกลับมาแล้ว สิบ ครั้ง พาลูกๆมาด้วย ประเทศไทยเปลี่ยนไปเยอะ แต่คนไทยไม่เคยเปลี่ยน ประโยคสุดท้ายนี้น่าสนใจมากครับ คนไทยไม่เคยเปลี่ยน นี่อาจจะเป็นหนึ่งในคำตอบสำคัญว่าทำไมคนต่างชาติถึงรักประเทศไทย ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี ไม่ว่าประเทศจะพัฒนาไปแค่ไหน แต่จิตใจของคนไทยที่ยิ้มแย้ม ที่ต้อนรับที่เป็นกันเอง มันยังคงอยู่เหมือนเดิม อีกคนหนึ่งวิเคราะห์ไว้ดีมากครับ เขาเข้าใจว่าทำไมนักท่องเที่ยวถึงชอบประเทศไทย พวกเขาอาจจะมาจากประเทศที่ชีวิตเครียด ทำงานหนัก ดังนั้นการมาเยือนที่ที่ผู้คนใช้ชีวิตช้าๆและสงบ มันช่วยให้พวกเขารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น นี่เป็นข้อสังเกตที่ตรงจุดมากครับ เพราะหลายประเทศในโลกตะวันตก ผู้คนต้องวิ่งไล่ทันเวลา ต้องเร่งรีบตลอดเวลา ตื่นนอนมาก็รีบ กินข้าวก็รีบ ทำงานก็รีบ กลับบ้านก็รีบ ทุกอย่างต้องวางแผนล่วงหน้า ต้องนัดหมาย ต้องตรงเวลา แต่พอมาถึงประเทศไทย มันเหมือนกับได้กดปุ่มหยุดชั่วคราว ได้หายใจเข้าลึกๆ ได้เดินช้าลง ได้หยุดมองฟ้า ได้ยิ้มได้มากขึ้น ได้คุยกับคนแปลกหน้าที่ร้านข้างทาง มีอีกคนนึงเล่าเรื่องราวที่สะเทือนใจมากครับ เขาเขียนเป็นภาษาไทยว่า โอ้ ฉันคิดถึงประเทศไทยมาก อีกแค่เดือนครึ่ง ฉันจะได้เดินทางกลับบ้าน ฉันคิดถึงอากาศอบอุ่น คนที่เป็นมิตรและยิ้มแย้ม อาหารที่อร่อย ธรรมชาติและสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม ฉันจำได้ว่าตอนโควิดเริ่ม ฉันไม่ได้กลับไทยเต็ม สาม ปีเลย พอกลับมาครั้งแรกหลังจากนั้น สิ่งแรกที่ฉันรู้สึกคือ ที่นี่คือบ้าน ความสงบและความอบอุ่นที่ฉันไม่เคยรู้สึกที่ไหนเลย ฉันรักประเทศไทยอย่างลึกซึ้งมากกว่าสิ่งใด สาม ปีเต็มที่ไม่ได้กลับบ้าน ช่วงนั้นเป็นช่วงที่โลกทั้งใบปิดตัวลง คนไทยในต่างแดนจำนวนมากติดอยู่ข้างนอก ไม่สามารถกลับมาได้ และมาในที่สุดพอกลับมาได้ครั้งแรก รู้สึกทันทีว่าที่นี่คือบ้าน นี่คือความรู้สึกที่หาคำอธิบายยากครับ มันไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยว ไม่ใช่แค่อาหารอร่อย แต่มันคือความรู้สึกเป็นบ้าน ความรู้สึกปลอดภัย ความรู้สึกว่าที่นี่ฉันเป็นตัวของตัวเอง
อีกคนหนึ่งเล่าว่าเขาไม่อยากไปประเทศไทย เพราะรู้ว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับเขาเมื่อต้องจากไป เคยไปเมื่อ ห้า ปีก่อน ตั้งใจจะอยู่แค่เดือนเดียว แต่สุดท้ายต่อวีซ่าอยู่ต่อเป็น สาม เดือน พอต้องกลับอังกฤษรู้สึกแย่มากเลย ตอนนี้อยู่สเปน อากาศคล้ายกันหน่อย เลยไม่เลวเกินไปนัก แม้จะไม่ใช่ประเทศไทยก็ตาม แต่ก็ยังดีกว่าอังกฤษ คอมเมนต์นี้สะท้อนอะไรบางอย่างที่น่าคิดมากครับ บางคนเลือกที่จะไม่มา เพราะกลัวว่าจะติดใจจนไม่อยากกลับ หรือบางคนที่มาแล้วต้องเปลี่ยนแปลงทั้งชีวิต เพราะไม่อยากจากไป เดิมทีวางแผนมาเดือนเดียว แต่พอมาถึงก็รู้สึกว่า เดือนเดียวไม่พอ ยังไม่พร้อมจะกลับ ยังอยากอยู่ต่อ และนี่ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยสำหรับคนที่เคยมาประเทศไทย มีคนหนึ่งบอกว่า เขาก็มีปัญหาเดียวกัน ตอนนี้กำลังอยู่ในประเทศไทย และก็กำลังเผชิญกับความจริงที่ว่าสักวันหนึ่งก็ต้องกลับบ้าน อีกคนหนึ่งพูดตรงๆเลยว่า เธอรู้สึกแบบเดียวกันเมื่อ ยี่สิบสาม ปี ในปี สองพันสาม หลังจากท่องเที่ยวมา สิบเก้า เดือน บางคนบอกว่าเพิ่งกลับจากประเทศไทย และกำลังเศร้ามากตอนนี้ ถ้าเราลองคิดดูนะครับ ประเทศไทยมีอะไรที่ทำให้คนรักขนาดนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องราคาถูก เพราะหลายประเทศในเอเชียก็ราคาถูกเหมือนกัน มันไม่ใช่แค่เรื่องอาหารอร่อย เพราะทุกประเทศก็มีอาหารประจำชาติที่อร่อยไม่แพ้กัน มันไม่ใช่แค่เรื่องทะเลสวย เพราะหลายประเทศก็มีชายหาดที่สวยงามไม่แพ้กัน แล้วมันคืออะไร มีคนหนึ่งวิเคราะห์ไว้น่าสนใจมากครับ เขาถามว่ามันคืออะไร จากรูป รส กลิ่น เสียง ที่ทำให้หนูน้อยไม่อยากกลับบ้าน แล้วก็ตอบเองว่า รูป คือภาพที่เห็น มิตรภาพที่ล้อมรอบตัว ทุกที่ที่ไป รส คืออาหารที่ใส่ใจ ของหวานที่แปลกใหม่ ผลไม้ที่ฝันก็ไปไม่ถึง กลิ่น น่าจะเป็นกลิ่นธรรมชาติ กลิ่นจากฮอร์โมนของผู้คน เสียง ลองนั่งเงียบๆแล้วฟังเสียง ช่วงเช้า สาย บ่าย ยามตะวันร้อนๆ หัวค่ำ แล้วก็ช่วงตื่นนอนตอนที่หลับมาเต็มที่แล้วตื่นขึ้นมา ฟังแล้วก็ไม่อยากไปไหนเลย อยู่เมืองไทยนี่แหละ นี่คือการอธิบายที่ละเอียดอ่อนและสวยงามมากครับ มันไม่ใช่แค่สิ่งหนึ่งสิ่งใด แต่มันคือการผสมผสานของทุกอย่าง จากทุกประสาทสัมผัส จากทุกความรู้สึก เสียงนกร้องตอนเช้า เสียงรถมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่าน เสียงแม่ค้าตลาดตะโกนขายของ เสียงเพลงลูกทุ่งดังมาจากร้านข้างทาง เสียงเด็กๆหัวเราะวิ่งเล่น กลิ่นข้าวต้มหมูตอนเช้า กลิ่นกะทิจากร้านขนมไทย กลิ่นดอกมะลิจากพวงมาลัย ภาพยิ้มจากคนขายของ ภาพพระอาทิตย์ตกที่ชายหาด ภาพวัดที่มีทองคำประดับ รสชาติของต้มยำกุ้ง รสชาติของมะม่วงสุกหวานฉ่ำ รสชาติของชานมเย็นที่ร้านข้างทาง ทุกอย่างเหล่านี้รวมกันเป็นประสบการณ์ที่สมบูรณ์ เป็นความทรงจำที่ลบไม่ออก อีกคนนึงบอกว่า น่ารักมากเลย แต่ใช่ ประเทศไทยทำแบบนี้กับคนได้เยอะมากเลย เลยตัดสินใจย้ายจากนอร์เวย์มาอยู่ที่นี่ ไม่เคยเสียใจเลย จินตนาการดูครับ คนนอร์เวย์ ประเทศที่ถูกจัดอันดับว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลก ประเทศที่ร่ำรวย ระบบสวัสดิการดีที่สุดในโลก การศึกษาฟรี รักษาพยาบาลฟรี ทุกอย่างเป็นระบบ ทุกอย่างมีมาตรฐาน แต่เขาเลือกที่จะย้ายมาอยู่ประเทศไทย และบอกว่าไม่เคยเสียใจเลย นี่บอกเราบางอย่างครับ บอกว่าความสุขไม่ได้วัดจากตัวเลข ไม่ได้วัดจากระบบ แต่วัดจากความรู้สึก วัดจากคุณภาพชีวิตที่แท้จริง วัดว่าเราตื่นนอนมาแล้วรู้สึกยังไง รู้สึกอยากจะใช้ชีวิตอีกวันหรือเปล่า มีคนหนึ่งวิเคราะห์ไว้น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่า เฮ้ พวกเรารู้ว่าประเทศไทยมีผลแบบนี้กับผู้ใหญ่หลายคนเมื่อพวกเขาต้องกลับ แต่สำหรับเด็กมันต่างออกไป เพราะอะไรที่ต้องกลับไปเผชิญความเป็นจริง เมื่อเธอยังเป็นเด็ก กลับบ้านไปอากาศอาจจะหนาว เปียก ตอนเช้ามืดอยู่ด้วย ต้องใส่เสื้อผ้าหนาๆไปโรงเรียน พอเลิกเรียนก็เกือบมืดแล้ว ถ้าโชคดีอาจจะได้เล่นข้างนอกสักนิด ถ้าอากาศอำนวย ปกติก็กินข้าว ไม่มีอะไรทำ เล่นเกม เบื่อ และนี่เป็นแบบนี้ทุกเดือนทุกเดือน ดังนั้นนั่นคือเหตุผลที่เด็กๆ ไม่อยากกลับ นี่คือมุมมองที่น่าสนใจและเป็นจริงมากครับ ลองจินตนาการดูว่าถ้าคุณเป็นเด็ก คุณจะเลือกอะไร ระหว่างชีวิตในลอนดอนที่ต้องตื่นนอนตอนหกโมงเช้า ข้างนอกยังมืดสนิท อากาศหนาวจัด ต้องใส่เสื้อผ้าหนาหลายชั้น ต้องไปโรงเรียนในความหนาวเหน็บ พอเลิกเรียนสี่โมงเย็นก็มืดแล้ว ไม่สามารถออกไปเล่นข้างนอกได้ กลับบ้านมาก็แค่นั่งในบ้าน ทำการบ้าน เล่นเกม ดูทีวี กับชีวิตในประเทศไทยที่ตื่นนอนมาแสงแดดสดใส อากาศอบอุ่น ใส่เสื้อผ้าบางสบาย ได้กินไอศครีมทุกวัน ได้ไปทะเล ได้เล่นน้ำ ได้เห็นคนยิ้มตลอดเวลา ได้กินอาหารอร่อยที่แปลกตาทุกมื้อ คุณจะเลือกอะไร
สำหรับเด็กๆ ประเทศไทยอาจจะหมายถึงอิสรภาพ หมายถึงแสงแดด หมายถึงการได้วิ่งเล่นกลางแจ้ง โดยไม่ต้องกังวลว่าจะหนาวหรือฝนตก หมายถึงการได้เห็นรอยยิ้มจากคนแปลกหน้าทุกวัน หมายถึงการได้ทานไอศครีมที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกมุมถนน หมายถึงการได้เห็นสีสันที่สดใส หมายถึงการได้สัมผัสความเป็นมนุษย์ที่แท้จริง มีคนหนึ่งพูดถึงเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมาว่า เด็กน้อยน่าจะติดใจเซเว่นอีเลฟเว่นแน่เลย และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความจริงที่น่าสนใจครับสำหรับเด็กต่างชาติเซเว่นอีเลฟเว่นในไทยมันเหมือนสวรรค์เลย มีของเล่น มีขนม มีไอศครีม มีเครื่องดื่มนานาชนิด และที่สำคัญคือมีทุกมุมถนน เดินไม่กี่ก้าวก็เจอ ไม่เหมือนในอังกฤษที่ต้องไปซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ ต้องขับรถไป ต้องวางแผน ประเทศไทยในคอมเมนต์เหล่านี้ไม่ใช่แค่จุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวอีกต่อไปแล้วครับ มันกลายเป็นบ้านหลังที่สองสำหรับหลายคนจริง ๆ มีคนหนึ่งบอกว่าบางทีมันคือสัญญาณ ถ้าทำได้อยากจะเก็บข้าวของพาครอบครัวทั้งหมดกลับบ้านที่ประเทศไทย เป็นชีวิตที่ดีกว่ามากสำหรับลูกๆ นี่ไม่ใช่คำพูดเล่น ๆ นะครับ นี่คือคนที่คิดจริงจัง คนที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงชีวิตทั้งหมด พร้อมจะทิ้งทุกอย่างที่เคยมีเพื่อมาใช้ชีวิตในประเทศไทย เพราะเขามองว่านั่นคือชีวิตที่ดีกว่าสำหรับครอบครัวสำหรับลูกๆ อีกคนหนึ่งอธิบายว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่ทำให้ทุกคนได้ผ่อนคลายความคิด ความปลอดภัย การเงิน การกิน การใช้ชีวิต ไม่ต้องรีบร้อนตลอดเวลา นี่คือคำตอบที่ชัดเจนมากครับ ประเทศไทยให้อะไรที่หลายประเทศให้ไม่ได้ นั่นคือความสงบใจ ความรู้สึกว่าทุกอย่างจะโอเค ความรู้สึกว่าไม่ต้องรีบไปไหน ไม่ต้องแข่งขันกับใครตลอดเวลา ไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใคร แค่ใช้ชีวิตไปตามสบาย ยิ้มได้ หัวเราะได้ กินข้าวอร่อยได้ นอนหลับสบายได้ มีคนหนึ่งเล่าว่าลูกสาวของเธอต้องเหมือนกัน เอาแต่ถามว่าเมื่อไหร่จะกลับไปประเทศไทยอีก อีกคนหนึ่งบอกว่า ตอนนี้กำลังอยู่ในประเทศไทย และกำลังมีปัญหาเดียวกัน ไม่อยากกลับบ้าน อีกคนหนึ่งบอกว่าเขารู้สึกเหมือนกันกับเด็กชายคนนี้เมื่อตอนอายุ ยี่สิบสาม ปี หลังจากเดินทางมา สิบเก้า เดือน สิ่งที่น่าสนใจคือ ไม่ว่าจะเป็นเด็ก เป็นวัยรุ่น เป็นผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุ ทุกคนต่างมีความรู้สึกแบบเดียวกันกับประเทศไทย ทุกคนต่างไม่อยากจากไป ทุกคนต่างอยากกลับมาอีก นี่บอกอะไรบางอย่างครับ บอกว่าประเทศไทยมีเสน่ห์ที่เหนือกาลเวลา เหนือวัย เหนือเพศ เหนือสัญชาติ มีคนหนึ่งบอกว่า แค่มาประเทศไทยครั้งเดียว คุณจะกลับมาอีกตลอดทั้งชีวิต นี่ไม่ใช่คำพูดเกินจริงครับ มีคนจำนวนมากที่มาครั้งแรกแล้วติดใจ แล้วกลับมาอีก อีก และอีก จนกลายเป็นที่ที่ต้องมาทุกปี หรือบางคนตัดสินใจย้ายมาอยู่เลย บางคนซื้อบ้าน ซื้อคอนโด ตั้งรกรากที่นี่ อีกคนหนึ่งเล่าว่า ทุกคนที่มีลูกสี่คนเกิดในอังกฤษ อยู่ที่นั่น สิบ ปี ตอนนี้ย้ายมาอยู่ประเทศไทย สาม ปีแล้ว บางครั้งก็คิดถึงลอนดอนเหมือนกัน แต่ชีวิตที่นี่ก็ดี นี่คือการเลือกที่ไม่ง่ายเลยครับ การตัดสินใจย้ายครอบครัวทั้งหมด ทิ้งงาน ทิ้งบ้าน ทิ้งเพื่อนฝูง มาเริ่มต้นชีวิตใหม่ในประเทศที่ภาษาก็ต่าง วัฒนธรรมก็ต่าง แต่พวกเขาก็ทำ เพราะมองเห็นคุณค่าที่นี่ มีคนหนึ่งพูดตรงๆเลยว่า ห้ามมาประเทศไทย หัวใจคุณจะติดอยู่ที่นี่ตลอดกาล นี่เป็นการเตือนที่ฟังดูขำๆ แต่จริงๆ แล้วมันเป็นความจริงครับ หลายคนมาแล้วหัวใจค้างไว้ที่นี่ กลับไปแล้วร่างกายอยู่ที่นั่น แต่จิตใจอยู่ที่นี่ คิดถึงที่นี่ ฝันถึงที่นี่ รอวันที่จะได้กลับมาอีก ย้อนกลับมาที่อาบูกันดีกว่าครับ เด็กชายที่ยืนร้องไห้บนบันไดเลื่อนที่สนามบิน เขาอาจจะไม่รู้วิธีอธิบายว่าทำไมถึงไม่อยากกลับบ้าน เขาอาจจะพูดไม่ออกว่ามันคืออะไรที่ทำให้เขารักที่นี่ขนาดนี้ ถ้าพ่อถามว่าเป็นเพราะทะเลหรือเปล่า เขาอาจจะตอบไม่ได้ ถ้าถามว่าเป็นเพราะอาหารหรือเปล่า เขาอาจจะตอบไม่ถูก แต่หัวใจของเขารู้ดี หัวใจของเขารู้สึกได้ชัดเจนว่าที่นี่มีบางอย่าง บางอย่างที่พิเศษมาก บางอย่างที่ทำให้เขาอยากอยู่ต่อ บางทีมันอาจจะเป็นรอยยิ้มของป้าที่ร้านอาหาร ที่ยิ้มให้เขาทุกครั้งที่ไปซื้อของ บางทีมันอาจจะเป็นความรู้สึกปลอดภัยที่เขาเดินไปไหนมาไหนได้ โดยไม่ต้องกลัว บางทีมันอาจจะเป็นแสงแดดที่ส่องอบอุ่น ที่ทำให้เขารู้สึกสดชื่น บางทีมันอาจจะเป็นเสียงหัวเราะของผู้คนที่ทำให้เขามีความสุข บางทีมันอาจจะเป็นความเป็นกันเองของคนไทย ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ และคนไทยทุกคนที่เห็นคลิปนี้ ต่างก็ส่งความรักกลับไปหาเขาเหมือนกัน ใน comments เต็มไปด้วยคำว่ากลับมาใหม่นะ เดี๋ยวสงกรานต์กลับมาเล่นน้ำกัน ประเทศไทยอยู่ตรงนี้เสมอ รอคุณอยู่ ประเทศไทยรักคุณเหมือนกัน เราจะรอคุณกลับมา ที่นี่เป็นบ้านของคุณเหมือนกัน นี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญครับ ที่ทำให้คนต่างชาติรักประเทศไทย ไม่ใช่แค่เพราะสถานที่สวย หรืออาหารอร่อย แต่เพราะคนไทยทำให้พวกเขารู้สึกว่าที่นี่คือบ้านของเธอเหมือนกัน เธอเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ เธอไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยว แต่เธอคือครอบครัว หลายคนบอกว่าให้กลับมาช่วงสงกรานต์จะได้เล่นน้ำกันจะสนุกมาก นี่เป็นการเชิญชวนที่อบอุ่นมากครับ ไม่ใช่แค่บอกว่ามาเที่ยว แต่บอกว่ามาเล่นด้วยกัน มาร่วมเทศกาล มาเป็นส่วนหนึ่งของประเพณี สงกรานต์เป็นเทศกาลที่ใหญ่ที่สุดของไทย เป็นเทศกาลที่ทุกคนเล่นน้ำกัน ยิ้มกัน หัวเราะกัน ไม่ว่าจะรู้จักกันหรือไม่รู้จักกัน ทุกคนคือครอบครัวเดียวกัน มีคนหนึ่งพูดสั้นๆ แต่ได้ใจมากว่า ประเทศไทยเท่ากับบ้าน นี่คือสูตรสำเร็จครับ นี่คือสิ่งที่ประเทศไทยทำได้ดีที่สุด ทำให้ทุกคนรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน ไม่ว่าจะมาจากไหน ไม่ว่าจะพูดภาษาอะไร ไม่ว่าจะผิวสีอะไร ไม่ว่าจะนับถือศาสนาอะไร ที่นี่ต้อนรับทุกคน อีกคนหนึ่งบอกว่าเด็กไม่โกหก นี่เป็นความจริงอย่างหนึ่งครับ เด็กๆพูดตรงไปตรงมา ไม่มีการปกปิด ไม่มีการเสแสร้ง ถ้าเขาไม่ชอบเขาจะบอก ถ้าเขาชอบเขาก็จะบอกเช่นกัน อาบูไม่ต้องทำเป็น ไม่ต้องแสดงออก เขาร้องไห้เพราะเขาเศร้าจริงๆ เขาไม่อยากกลับบ้านจริงๆ เขารักประเทศไทยจริงๆ มีคนหนึ่งวิเคราะห์อย่างลึกซึ้งว่า ประเทศของเขาเป็นประเทศที่เป็นมิตรกับเด็กและรักเด็กมาก ถ้าเด็กคุณเดินในที่สาธารณะ และมีบุคลิกร่าเริง คุณอาจจะเห็นคนไทยทักทายเด็กของคุณ นี่เป็นข้อสังเกตที่ดีมากครับ คนไทยรักเด็ก ไม่ว่าจะเป็นเด็กของใคร เห็นเด็กน่ารักก็จะยิ้มให้ ทักทาย ชมว่าน่ารัก บางทีก็ให้ขนมให้ของเล่น นี่ไม่ใช่เรื่องแปลกในสังคมไทย แต่สำหรับชาวต่างชาติหลายคน นี่อาจจะเป็นเรื่องแปลก เพราะในหลายประเทศคนแปลกหน้าไม่ค่อยทักทายเด็กของคนอื่น กลัวจะถูกมองว่าแปลกหรือไม่สุภาพ แต่ที่นี่ทุกคนรักเด็ก ทุกคนดูแลเด็ก คนคนเดิมยังแนะนำอีกว่า คุณสามารถลองหาข้อมูลเกี่ยวกับวัฒนธรรมสงกรานต์ของไทย ที่จัดในวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนทุกปี แล้วพาลูกมาเที่ยว เขาเชื่อว่าลูกของคุณจะได้ปืนฉีดน้ำเป็นของที่ระลึกกลับไปลอนดอน นี่เป็นภาพที่น่ารักมากๆครับ เด็กชายน้อยจากลอนดอน ถือปืนฉีดน้ำ เล่นน้ำกับคนไทยในเทศกาลสงกรานต์ หัวเราะ สนุกสนาน โดนน้ำสาดแล้วสาดน้ำคนอื่นกลับ ทุกคนยิ้ม ทุกคนมีความสุข นั่นคือประสบการณ์ที่จะติดตัวเขาไปตลอดชีวิต มีคนนึงบอกว่ามาอยู่กับฉันสิ โอ้ ไม่ต้องร้องไห้ ยินดีต้อนรับที่จะกลับมาอีก อีกคนบอกว่าประเทศไทยรักคุณเหมือนกันลูกน้อย กลับมาใหม่นะ เราจะรอคุณอยู่ นี่คือน้ำใจของคนไทยครับ ต้อนรับทุกคน รักทุกคน ดูแลทุกคน เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน อีกคนนึงบอกว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณ ถ้าเขาทำได้ เขาอยากจะเก็บข้าวของ พาครอบครัวทั้งหมดกลับบ้านที่ประเทศไทย เป็นชีวิตที่ดีกว่ามากที่จะให้กับลูกๆ นี่ไม่ใช่คำพูดเล่นนะครับ นี่คือคนที่กำลังคิดจริงจัง คนที่เห็นอนาคตที่นี่ คนที่เชื่อว่าที่นี่คือที่ที่เหมาะสมสำหรับครอบครัว ในหลาย ๆ คอมเมนต์มีคนพูดถึงเรื่องเดียวกันซ้ำ ๆ นั่นคือ ประเทศไทยให้ความรู้สึกผ่อนคลาย ไม่ต้องรีบร้อนทำให้คนได้หายใจ ได้พักผ่อน ได้เป็นตัวของตัวเอง นี่เป็นสิ่งที่หายากมากในโลกปัจจุบัน โลกที่ทุกอย่างเร็ว ทุกอย่างรีบ ทุกอย่างแข่งขัน ทุกคนต้องพิสูจน์ตัวเอง ต้องโชว์ความสามารถ ต้องทำงานหนัก ต้องประสบความสำเร็จ แต่ที่นี่ที่ประเทศไทย คุณไม่ต้องเป็นอะไร คุณแค่เป็นตัวเอง ยิ้มได้ หัวเราะได้ กินข้าวอร่อยได้ นอนหลับสบายได้ แค่นั้นก็พอ เรื่องราวของอาบูอาจจะดูเป็นเรื่องเล็กนะครับ แค่เด็กชายคนหนึ่งที่ไม่อยากกลับบ้าน แต่มันสะท้อนอะไรบางอย่างที่ใหญ่กว่านั้นมากครับ มันบอกเราว่า บางครั้งความสุขไม่ได้อยู่ที่ความทันสมัย ไม่ได้อยู่ที่ความร่ำรวย ไม่ได้อยู่ที่เทคโนโลยี แต่มันอยู่ที่ความเป็นมนุษย์ อยู่ที่รอยยิ้ม อยู่ที่ความเป็นกันเอง อยู่ที่ความรู้สึกว่าเธอถูกต้อนรับอย่างแท้จริง อยู่ที่ความรู้สึกว่าเธอปลอดภัย เธอมีความสุข เธอมีคุณค่า และนั่นคือสิ่งที่ประเทศไทยให้กับทุกคนที่มาเยือน ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือเด็ก ไม่ว่าจะมาจากประเทศไหน ไม่ว่าจะอยู่ระหว่างประเทศที่ร่ำรวยหรือยากจน เรายิ้มให้ เราต้อนรับ เราทำให้พวกเขารู้สึกว่าที่นี่เธออยู่ได้อย่างสบายใจ ที่นี่เธอมีค่า ที่นี่เธอถูกรัก สำหรับอาบูเขาต้องกลับลอนดอนไปแล้วครับ ต้องกลับไปเรียนหนังสือกลับไปใช้ชีวิตปกติ แต่หัวใจของเขาอาจจะยังอยู่ที่ประเทศไทย ความทรงจำที่นี่จะอยู่กับเขาตลอดไป รอยยิ้มของคนที่นี่ รสชาติของอาหารที่นี่ ความอบอุ่นของแสงแดดที่นี่ ทุกอย่างจะติดตัวเขาไป และวันหนึ่งเมื่อเขาโตขึ้น เมื่อเขาสามารถตัดสินใจได้เอง เขาอาจจะกลับมาอีก อาจจะมาเรียนต่อ อาจจะมาทำงาน อาจจะมาใช้ชีวิต หรืออาจจะแค่มาเยือนอีกครั้ง และแน่นอนครับประเทศไทยจะรออยู่ตรงนี้เสมอ รอด้วยรอยยิ้ม รอด้วยอ้อมแอนที่เปิดกว้าง รอด้วยความอบอุ่น เพราะนี่ไม่ใช่แค่ประเทศที่เขามาเที่ยวครับ นี่คือบ้านหลังที่สองสำหรับเขาและสำหรับคนอีกมากมายทั่วโลก บ้านที่เปิดประตูต้อนรับทุกคนเสมอ บ้านที่ทำให้ทุกคนรู้สึกอบอุ่น บ้านที่ไม่มีใครเป็นคนแปลกหน้า ทุกคนคือครอบครัว นี่คือเรื่องราวของอาบู เด็กชายที่สอนเราว่าบางครั้งความรักต่อที่หนึ่งไม่จำเป็นต้องอธิบายด้วยคำพูด ไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลที่ชัดเจน แค่หัวใจรู้ แค่ความรู้สึกบอก แค่น้ำตาที่ไหลออกมา ก็พอจะบอกได้แล้วว่า ที่นี่มีความหมายแค่ไหน ที่นี่พิเศษแค่ไหน และที่นี่คือที่ที่เขาอยากอยู่ต่อ แม้ว่าจะต้องจากไป แต่หัวใจจะกลับมาเสมอ